คุณพัฒนาบ้างคุณพัฒนามีคุณแหม่มมีปัญหาข้อเข่า จากสาเหตุอะไรฮะ ทราบไหมฮะ
ข้อเข่ามันขัดกันนะคะ
มันกรุบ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 
ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นเพราะอะไรฮะน้ำหนักตัวไหมฮะ
น้ำหนักเยอะด้วยแต่ก่อนนี้อ้วนมากเลย
หนักเท่าไหร่ครับ
แปดสิบห้าค่ะแต่ก่อน
โอ้โหแปดสิบห้าถือว่าเยอะมาก
ค่ะ
นะฮะแล้วแล้วยังไงฮะ
ก็เดินทำงานทุกวันทุกวันเดินทั้งวันมันก็ หัวเข่าเขาก็มันมันลั่นนะกระดูกมันลั่น
เคยไปกระแทกหรือว่าล้ม
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ
ค่ะ
เล่นกีฬาอะไรด้วยไหมฮะ
ไม่เล่นนะคะ
ไม่เล่น
เดินทำงานทั้งวันเลยค่ะ
เดินทำงานทั้งวันเอ่อขอทราบอายุหน่อยได้ไหมครับ
ตอนนี้สี่สิบหกแล้วค่ะ
สี่สิบหกมีบุตร
ห้าคน
มีบุตรห้าคนเออเคยไปตรวจเรื่องของมวลกระดูกอะไรไหมฮะ
ตรวจแล้วหมอเขาไม่เอ็กซเรย์ให้เขาบอกว่าเป็นแค่ ข้อหัวเข่ามันจะเสื่อม แต่มันยังไม่เสื่อมตอนนี้แต่
จะเสื่อม
แต่น้ำหล่อเลี้ยงมันไม่มีแล้ว
แต่ไม่มีน้ำเลี้ยงเอ่ออันนี้คุณหมอวินิจฉัยถูกไหมฮะอาจารย์ฮะ
ค่ะ ก็
เรื่องเรื่องของข้อที่มันไม่เสื่อมแต่ว่าน้ำเลี้ยง
ถ้าคุณหมอวินิจฉัยก็คงต้องถูกแล้วนะค่ะ
<laughs> แต่สาเหตุก็คือทำให้ปวดอย่างนี้
คือ เอ่อจริงๆความอ้วนหรือน้ำหนักตัวไม่ได้เป็นสาเหตุของข้อเสื่อมโดยตรงนะคะ แต่มันจะไปเสริมหรือไปเร่งได้
ครับ อืม
นะคะอันนี้ก็อันนี้ก็น่าเข้าใจว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น แต่ก็ยังไม่ได้เสื่อมเยอะเพราะว่าอายุ ก็ยังไม่เข้าสู่วัยทองเท่าไหร่นะคะตอนที่
ครับ
อืม
เป็น
อือฮึ
คือข้อเสื่อมนี่มันมีสาเหตุหลายอย่างเนาะ เอ่อ ที่เสื่อมจริงๆก็คือ การอักเสบเนี่ยมันจะทำให้ข้อเสื่อมเร็ว
อ่าฮะ
การบาดเจ็บอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ่าฮะ
หรือว่า เอ่อมีการอักเสบเรื้อรังอยู่ตลอดเวลามันก็ทำลายเอ่อกระดูกอ่อนไปได้
เวลาเวลาคุณแหม่มเจ็บนี่คือบวมไหม
บวมค่ะ
บวมร้อน
ค่ะ
แดงไหมฮะ
มันก็มีค่ะแต่ช่วงนั้นมันจะเป็นผสมกับ เส้นเอ็นมาเบียดกระดูกด้วยมันบวมแล้วเส้นเอ็นมาเบียดกับกระดูก
มีไหมเส้นเอ็นเบียดกระดูกนะ
จริงๆค่ะหมอเขาบอกหมอเขาบอกค่ะ
คุณหมอบอกอย่างนั้น อ๋อ
เขาก็เลยฉีดยามาให้ฉีดยาที่ตรง ช่วงหัวเข่าค่ะ
หัวข้อ ฉีดยาเข้าไป
ฉีดยา
อ่าฮะ
สี่เข็มมาทั้งหมดอะตรงช่วงสะโพกนี่สามเข็ม
คุณหมอบอกไหมครับว่าฉีดยาอะไรเข้าไป
แก้ปวด เขาบอกระงับค่ะ
แก้ปวด เวลาเจ็บเจ็บสองข้างหรือข้างเดียว
ระงับการปวด ข้างเดียวค่ะข้างซ้ายข้างเดียวข้างนี้ไม่มีปัญหา
เจ็บข้างซ้ายข้างเดียว เอ่อ แล้วยาที่คุณหมอให้คือก็ให้ยาแก้ปวด
ค่ะยาคลายเส้นยา
หลังจากฉีดยาเสร็จปุ๊บ
ใช่ค่ะยาแก้ปวดทั้งนั้นเลย
ต้องทำอย่างนี้เป็นประจำไหม เช่นไปหาหมอฉีดยากินยาเดือนหนึ่งกี่ครั้ง
ก็ เดือนหนึ่งก็ไปหาหมออย่างนี้สองครั้ง
อืม
เวลาปวดก็ไปทีหนึ่งแต่
ปวดทีก็ไปที
ค่ะ
อ่าฮะ
แต่เป็นมาสี่ปีแล้วค่ะเป็นมาสี่ปี
โอ้โห
แล้วก็เดินทำงานทุกวันไม่ได้หยุดเลย
มันก็เจ็บกินยา
ใช่ค่ะใช่
แล้วแล้วทราบไหมว่ายาที่ทานไปมีอันตรายต่อ มีมีผลข้างเคียงด้วย
หมอเขาก็บอกเหมือนกันว่าทานไปมากๆแล้วกระดูกมันจะผุ จะพรุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ไม่อยากให้
อืม แต่เราก็ต้องทำงานอ่ะ
ใช่ค่ะ
มันก็ทรมาน
ใช่เวลาโหรถเมล์ไม่ไหวก็ต้องนั่งแท็กซี่ไปทุกเช้าทุกเย็นเลย
คุณหมอมีวิธีรักษาให้หายขาดไหมฮะ
ไม่มีค่ะ
ท่านไม่แนะนำอะไรเลย
ไม่แนะนำ
ไม่ผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่า
ไม่บอกไม่มีการแนะนำให้ผ่า
เอออาจารย์ครับอย่างกรณีอย่างนี้เนี่ยถ้ามันเสื่อมสุดๆเลย
คือถ้าเสื่อมสุดๆเลยหมอเขาก็คงจะต้องพิจารณาว่าจะ เอ่อเสริมข้อให้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืมอืมฮึ
พวกเอ่อกระดูกอ่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยว่ามีอะไรที่จะเปลี่ยนไหมเพราะว่าถ้ามันเสื่อมไปสุดๆแล้วมันก็จะเดินไม่ได้ก็จะเกิดการพิการขึ้นไงฮะนี่หมอเขาก็จะพิจารณาเป็นรายๆไป
ครับ ครับ เพราะอย่างกรณีที่ทานยาฉีดยา มันก็แค่บรรเทาอาการ
เอ่อ
มันไม่ได้ช่วยทำให้ข้อ
ยายาที่ฉีดนี่ฉีดเข้าที่เข่า
ใช่ค่ะฉีดเข้าตรง
อันนั้นอาจจะเป็นพวกเอ่อน้ำเลี้ยงหรือน้ำหล่อลื่นเข่าก็ได้นะคะ
เอ่อ อ่าฮะ
หรือไม่อีกทีหนึ่งก็ถ้ามันมีการอักเสบเขาก็จะฉีดสเตียรอยด์นะฮะ
อืมอืมฮึ
เพื่อลดการอักเสบแก้ปวดนะฮะแต่ถ้าฉีดเข้าสะโพกอันนี้ก็จะเป็นยาแก้ปวดนะฮะเป็นยา
ค่ะ ค่ะ
มียาแก้เสื่อมไหมฮะ
ต้านการอักเสบ <laughs> ยาแก้เสื่อม
แก้ข้อเสื่อมกระดูกเสื่อม
คือตอนนี้ที่มีอยู่ก็มีอยู่หนึ่งยี่ห้อนะคะ
อืม
ที่สกัดมาจากต้น อะไรนะ จำไม่ได้ละอาจจะสกัดมาจากว่านหางจระเข้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ่า ฮะ
ซึ่งเป็นยารับประทานซึ่งเขาทดสอบแล้วพบว่ามันไปป้องกันการสลาย
อืม
ของกระดูกอ่อนได้
อืมฮึ
แต่ว่าก็ในวงการแพทย์ก็เป็นที่ยอมรับบ้างไม่ยอมรับบ้าง
อืม
เพราะว่ามีการทดสอบแล้วพบว่าบางกลุ่มทานแล้วมันก็แบบเออมันไม่เสื่อมเยอะถ้าเทียบกับกลุ่มที่ไม่ได้ทานแต่บางการทดสอบก็บอกว่าเออมันก็เท่าๆกันกับกลุ่มที่ไม่ได้ทาน
ครับ อืม ไม่เห็นความแตกต่าง
อ่า
อ่า
แล้วมันก็จะมียาอีกตัวหนึ่งที่เอ่อ ชงน้ำทานนะคะ
อ่าฮะเป็นผงสีขาว
ก็ฮะใช่ค่ะอันนั้นก็เขาก็จะบอกว่ามันจะเสริมสร้างแล้วก็ลดการ สลายอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแต่
ๆอ่าฮะ
ในวงการแพทย์ก็มีข้อถกเถียงกันอย่างนี้อยู่คือยังยังไม่ได้รับร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไม่ชัดเจนค่ะ
อ่ายังยัง ไม่ชัดเจน อืมสุดท้ายแล้วทำยังไงล่ะฮะ
พอดีมีอยู่ช่วงจะปลายปีที่แล้วเนี่ยค่ะ
ครับ
คนรู้จักกันเขาโทรมาชวนมาที่เนี่ย
อืมอืม
เขาบอกว่าเขาก็เพิ่งจะเข้ามาเหมือนกัน
อ่าฮะ
แล้วก็ก็ชวนมามานั่งฟังอาจารย์เขาบรรยาย
ครับ
ก็เลยมา มาก็มาฟังฟังพอช่วงบ่ายก็ ตัดสินใจว่าเขียนใบสมัครเลยแล้วก็ซื้อยาไปกิน
ซื้อทานดู
ซื้อซื้อไปทานเลยค่ะ
ทานสีอะไรครับ
สีชมพูค่ะ
ทานสีชมพูแล้วทานยังไงฮะ
ค่ะ ทานวันละสี่เม็ด
วันละสี่เม็ดก็คือเช้ากับ
ค่ะ เช้ากลางวัน
กลางวัน
เย็นแล้วก็ก่อนนอนด้วย
เย็น อ๋อครั้งละเม็ดเม็ดเม็ดเลยเหรอฮะ
ค่ะค่ะ
โอ้อันนี้เป็นเป็นอีกเทคนิคหนึ่งแล้วเป็นยังไงบ้างฮะ
ก็ทานมามื้อละเม็ดสี่วัน
อืม
สี่วันพอเข้าวันที่สี่วันที่ห้าก็ทานมื้อละสองเม็ด
อ่าฮะ วันที่ห้าทานมื้อละสองเม็ด
ค่ะ
อ่า
อยากหายอ่ะ
อ๋อมื้อละสองเม็ดกี่มื้อฮะ
ทุกมื้อเลย
สี่มื้อเหมือนกัน
ค่ะ
นะเช้ากลางวันก่อนนอน
ค่ะ
อ่าเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนเลยนะฮะ
อยากหาย พอหมดแล้วก็มาซื้อใหม่
อ่าฮะ
ค่ะ
แล้วเป็นยังไงฮะทานอยู่นานเท่าไหร่ถึงรู้สึกว่ามันให้ผลดีต่อต่อข้อเข่าเรา
ประมาณสองอาทิตย์นะคะ
อืม
สองอาทิตย์ก็ดีขึ้น
หยุดยาหมอได้เลยเหรอฮะ
ทำ หยุดหยุดเลยกินไม่ไม่ไม่กินเลยของข้อหัวเข่าที่ไม่กินเลยที่ไปหาหมอมา
อ่าฮะ
ทิ้งเลยแล้วก็กินไปได้ปุ๊บ ก็ดูว่าเราทำงานเราเดินแต่ก่อนนี้เดินขึ้นบันไดไม่ได้เลยนะคะ
อ่า
พอทานตัวนี้เข้าไปก็หมอบอกหัวหน้าบอกว่า พี่ขึ้นไปทำบันไดให้หน่อยนะ ก็เลยขึ้นไป ขึ้นไปก็เดินขึ้นไปเฉยๆละเดินได้ได้ได้เลยค่ะ
ขึ้นได้เลย เออ
ทุกทีจะขึ้นไม่ได้เลยขาจะแข็ง หัวเข่าก้าวไม่ได้
อ่าฮะ
พอทานตัวนี้ไปได้สองอาทิตย์น่ะ
อืม
ดูดีขึ้น
อืม ยาทุกอย่างหยุดหมด
หยุดเลยค่ะ
ทานบิมอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ก็เลยพอหมดกระปุกแรกก็มาซื้ออีก
อ่าฮะ
ซื้อกินสีชมพูไปสองกระปุก
ไม่สงสัยเหรอ
ก็สงสัยอยู่
<laughs> ว่าอาจารย์ใส่อะไรลงไปใน
สงสัยอยู่ ทำไมมัน
แคปซูลไหม ยาโดปยาโป๊อะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ก็สงสัยอยู่ว่ามันดีจริงๆนะ แล้วไปหาหมอมาตั้งสี่ปีอ่ะ
ไม่หาย
ไม่หายค่ะ
น้ำหนักตัวลดลงหรือเปล่า
ลดลงด้วย
ไม่ลดลงก่อนที่จะหายเจ็บหรือเปล่า
อืม
ก็ไม่ได้ลดลง
ค่ะ
อาจารย์ช่วยช่วยเฉลยหน่อยฮะใส่อะไรลงไปบ้างฮะ
ไม่มีการใส่สเตียรอยด์แน่นอน
<laughs>
ครับจากประสบการณ์ที่ผู้บริโภคใช้แล้ว
ครับ
อาการหลายๆอาการดีขึ้น ก็มักจะมีคำถาม ดูรายการอย่างนี้ก็สงสัยอยู่แล้วล่ะบางคนก็โทรเข้ามาเลย
อืม
อืม
โกหกหรือเปล่า
ครับ อ่า
จัดฉากหรือเปล่า
อ่าฮะ
นะหรือว่าเล่นมุกอะไรหรือเปล่าคำถามสุดท้ายก็คือว่าเมื่อมั่นใจตรงนี้ว่าเราไม่ได้โกหกหรือไม่ได้จัดฉากถ้างั้นใส่สเตียรอยด์หรือเปล่า
อ่า
ผมสิ่งที่ผมตอบไปก็คือว่า การใส่สเตียรอยด์แอบใส่สเตียรอยด์ซึ่งเป็นยาครอบจักรวาลแต่มีผลข้างเคียงที่สูง นะเพื่อให้คนใช้แล้วมีอาการดีขึ้นเป็นการรักษาชั่วคราวอย่างนี้
อืม
นะเราจะมีผลข้างเคียงเยอะมากเป็นความเลวร้ายอันดับหนึ่ง
อืม
เราเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ไม่มีความเลวร้ายอย่างนั้น
ครับ
ตอบได้อย่างนี้ฮะเพราะไม่รู้เขาจะไปตอบยังไงเขาถึงจะเชื่อนะครับเพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเรามันครอบจักรวาลจริงๆ
อ่าฮะ เออ อ่าฮะ
แต่ในการครอบจักรวาลนี่เราอธิบายได้นะอธิบายได้ด้วย
ครับ
การทำงานของเม็ดเลือดขาวนะฮะ
อืม
แล้วเราอธิบายได้ก็ไม่ใช่ว่าเราฝัน
ครับ
เราได้มีการทดสอบจริงๆเรามีการสกัดเปลี่ยนแปลงวิธีการสกัดแล้วก็พลิกแพลงในการวิธีการเสริมประสิทธิภาพกัน
อืม
แล้วก็ให้คนกินเจาะเม็ดเลือดขาวออกมาดูว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรจึงจะสามารถอธิบายได้ว่าอาการต่างๆเนี่ยมันดีขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงของภูมิคุ้มกันอย่างไร
ครับ อืมอืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำมันเป็นสิ่งที่ในวงการแพทย์เนี่ยยังไม่ค่อยรู้กัน
ครับ
แล้วก็ไม่มีการพูดกันนะฮะเมื่อเราเป็นกลุ่มแรกที่มีการพูดถึงแล้วก็ประสิทธิภาพมันก็ครอบจักรวาลจริงๆอย่างเนี้ย
อืมอืม
ย่อมจะทำให้เกิดข้อสงสัยตลอดเวลานะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็กลับมาย้อน ตอบคำถามนะฮะตอบคำถามของคุณต้น
ครับ
ว่าทำไมมันถึงดีขึ้น
อืม
นะฮะผมก็ตอบอยู่ตลอดเวลาแหละก็ทำให้มันมีการสร้าง
ครับ
เม็ดเลือดขาว ที เอช หนึ่ง ซึ่งทำให้มันหลั่ง ที เอ็น เอฟ อัลฟา เนี่ยน้อยลง
ครับ
ทำให้หลั่ง interleukin หก น้อยลง
อืม
อันนี้หลั่งโดยเม็ดเลือดขาว ที เอช สอง
ครับ
แล้วก็อ่านหลั่ง T interleukin สิบเจ็ด น้อยลง
ครับ
ทั้งสามตัวเป็นตัวที่ทำให้เกิดอาการอักเสบ เมื่อหลั่งน้อยลง อาการอักเสบก็ลดลง
ครับ
นี่คืออาการแรกชัดๆ ก็คือไปทำงานกับเม็ดเลือดขาวนั่นเอง
อ่าฮะ เออ
นะครับ มันไม่ใช่ไปแก้อาการอักเสบ
ครับ
นะไปช่วยต้นตอที่ทำให้เกิดอาการอักเสบให้มันไม่มี
อืม
นะให้มันหยุดซะนะครับ ไปแก้ไขที่ธรรมชาติ
ครับ
ทีนี้ต่อมาแล้วทำไมว่าเมื่อหยุดการอักเสบแล้วทำไม อีกสองเดือนสามเดือน อาจจะไม่เป็นอะไรอีกแล้ว
อืม
อาการอักเสบมันไม่กลับมาอีกแล้วหรือ สิ่งที่เราใส่เข้าไปในแคปซูลสีชมพูเนี่ยทั้งห้าตัว มีความสามารถขององค์ประกอบบางตัวนี่นะฮะ
ครับ
สามารถสร้างมวลกระดูก โดยเฉพาะยิ่งกระดูกอ่อน
อืม อืม
นะฮะ ข้อเข่าที่มันปวดอาจจะมีการขัดกันระหว่างกระดูกสองท่อนเนื่องจากว่ากระดูกอ่อนมันเสื่อมไป
ครับ
สักสามอาทิตย์สี่อาทิตย์จะมีการสร้างมวลกระดูกนี้เกิดขึ้นมา
อืม
ซึ่งตรงเนี้ยเราเคยได้มีการพิสูจน์และเคยนำเสนองานวิจัยเนี้ยในที่ประชุมวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแห่งประเทศไทยมาแล้ว
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยอธิบายว่าช่วงต้นทำไมอาการปวดหายไปอย่างรวดเร็ว
อ่า
แล้วต่อมาถึงได้ ไม่ปวดอีกเลยเดินได้สบายเหมือนกับอาการบางคนบอกว่าจะกำลังเข้าไปผ่าเข่า
ครับ
กำหนดให้ผ่าเข่าในอาทิตย์ต่อมาเนี่ยนะ
อ่า
พอกิน เยอะๆปั๊บ
อ่าฮะ
หายเลยสามวันสี่วันเดินได้คล่องแล้วหลังจากนั้นก็ลดขนาดลงแล้วก็ไม่ต้องไปไปผ่าเข่าอีกเลย
ครับ
ประหยัดเงินไปได้เกือบ สี่แสน บาท
อ่า
สามปีสี่ปีก็เดินคล่องแคล่วอย่างนี้นะครับสาเหตุก็เนื่องจากว่ามันมีการสร้าง อะไรขึ้นมา
อืม
ที่ขัดระหว่างไอ้กระดูกสองท่อนเนี่ยที่มันขัดกันอยู่
ครับ
ก็คือมวลกระดูกอ่อนนั่นเอง
อ่าฮะ
ครับ
ซึ่งทุกวันนี้ก็ปกติดีแล้ว
ปกติดีแล้วค่ะ
กลับไปเป็นเหมือนเดิม
ค่ะ
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บแล้วค่ะ
อย่างนี้ก็ต้องทานต่อเนื่องไปไหมครับอาจารย์ครับ
ก็เมื่อไหร่ก็ตามที่หายเจ็บ
ค่ะ
ลดขนาดการใช้ลงเพราะอะไรครับเพราะไอ้สิ่งที่เราลดการหลั่งของเม็ดเลือดขาวเนี่ยมันมีแนวโน้มว่ามันจะสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกายด้วยเพราะฉะนั้นเมื่อ
เออ
เมื่อเราจัดการไอ้ความไม่สมดุลตรงนั้นให้หมดไปแล้วกลับไปใช้ตัวที่สร้างภูมิต้านทานให้กับเราดีกว่า
อ่าฮะ อืมก็คือสูตรสีเขียวนั่นเอง
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
นะครับทุกวันนี้ก็แข็งแรงดีนะฮะ
ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะค่ะ
Operation BIM หรือ Balancing Immunity นะครับ คือกระบวนการที่คณะนักวิจัย ได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืชของไทย มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ เพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรง ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation BIM ไม่ใช่ยานะครับ จึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกาย โดยตรง แต่ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สมดุล แล้วร่างกายก็ดูแล และจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้น ตามธรรมชาติครับ